ศรีสะเกษนะครับมาแล้วก็ขอให้ไปกราบไหว้พี่น้องขึ้นไปกราบไหว้ขอ บุญบารมีล่ะเพิ่นปกปักรักษา เราจะไปขอ สักการะไปสักการะทางองค์พระธาตุพนม
อ้าวเปิดวง
นะครับ
<laughs>
มาแล้วก็ ขอให้มาร่วม สักการะ วัดบุงฮีนะแม่เนาะวัดนี้ชื่อวัดบุงฮี
มาอีกแล้ว
ตั้งอยู่ในหมู่ที่3โดยเฉพาะตำบลผักกลางทุ่งนะครับ หน้าแห่งนี้ตำบลผักกลางทุ่ง
มาสิล่ะ
ตำบลผักกลางทุ่งมีอยู่16หมู่บ้านนะแม่นะครับในตำบลผักกลางทุ่งอำเภอท่าพนม ตรงนี้ห่างจากวัดพระธาตุพนมมาประมาณสัก5 กิโลนะครับ ห่างจากพระธาตุพนมไปขึ้นมาไปทางจังหวัดนครพนม ขึ้นไปทางเหนืออยู่ทางทิศเหนือ พระธาตุพนมอยู่ทางทิศใต้นะครับ ทางขึ้นเหนือคือจังหวัดนครพนม ผมนำเรียกว่า พระประธานเพิ่นหันหน้าไปทางเหนือเนี่ยอุโบสถหันหน้าไปทางเหนือ
อันนี้ คนสวยประจำคณะ เป็นทั้งหัวหน้าคณะ แล้วก็คนสวยประจำคณะ
ส่วนมากอุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันออก